บัตรดีเบอร์สามสิบเอ็ดค่ะ พี่เขายังไม่ติ๊กอะค่ะ เมื่อกี้ค่ะเมื่อกี้ยังไม่ติ๊กอะค่ะ ล่าสุดอะค่ะพี่ล่าสุดเมื่อกี้พี่คุยกันสองคนอยู่พี่ยังไม่ติ๊กเมื่อกี้ ใช่ค่ะ ล่าสุดเมื่อกี้อะพี่ พี่ขานอยู่ใช่ค่ะพี่ขานอยู่แล้วพี่คุยกันสองคนอยู่พี่ยังไม่ติ๊ก หนูไลฟ์สดค่ะพี่
คือหนูก็เห็นก็ยังไม่ได้ติ๊ก
เมื่อกี้พี่หันคุยกันสองคนนะคะแล้วก็ยังไม่ติ๊กพี่เขาขานใหม่ล่าสุดเมื่อกี้ค่ะใบล่าสุดเมื่อกี้เลย ยังไม่ติ๊กค่ะพี่ยังไม่ติ๊กค่ะ อะไรนะคะ ได้หนูจบไลฟ์ได้เดี๋ยวให้ดูค่ะ